อัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็ตารางงานของน้องลิซ่า blackpink นะคะ เห็น Blink Inter ค่ะเขามีการมารายงานนะคะว่าวันนี้ค่ะประมาณ 5 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะลิซ่าค่ะน่าจะมีไปดูนิทรรศการที่ Bvlgari Store ด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เที่ยงคืนของวันนี้ค่ะก็จะมีการออกงาน gala dinner ที่สถานทูตอิตาลีณกรุงฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็เห็นพี่ manager ของน้องลิซ่ากับช่างทำผมช่างแต่งหน้าของลิซ่าค่ะ ก็อยู่ที่ปารีสแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นมาอัปเดต IG Story ด้วยเหมือนกันค่ะ ว่ามีการดวลเบียร์กันณร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกภาพหนึ่งค่ะ ก็บอกว่าที่นู่นนะคะ4 ทุ่มแล้วค่ะ ท้องฟ้าก็ยังไม่มืดอีกด้วยค่ะ อ่ะอยู่ปารีสกันครบแล้วจริงๆนะคะ ส่วนทางด้านคุณพ่อ JC บาบินค่ะ ก็มาอวดสถานที่จัดงานสวยๆให้กับเราได้ดูอีกด้วย ซึ่งสถานที่นั้นนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเนาะ อยู่บน rooftop นะคะของโรงแรมของ Bvlgari บรรยากาศแสงสีเสียงเนี่ยอย่างพร้อมนะคะ ยังไงเนี่ยบลิงก็ standby รอกันเลยแล้วกันนะคะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะแอดจะรีบมาแจ้งอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ดูภาพสวยๆของตลิศกับเพื่อนๆของเธอไปพลางๆก่อนละกัน เห็นเพื่อนของเธอค่ะ เอาทริปพัทยานะคะกลับมา rerun ค่ะลิซ่าน่ารักสดใสมากเลยเนาะเห็นแล้วก็คิดถึงเธอจังเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านพี่จีซูนะคะ ก็เห็นมีมาอัปเดตรูปภาพนะคะลงใน IG Story ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยเธอค่ะขึ้นแคปชั่นนะคะบอกว่ามีก้อนเมฆเนี่ยเยอะเลยนะคะ เลยถ่ายมาฝากบลิงให้ดูกันค่ะ และทางด้านเจนนี่วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเธอค่ะเพิ่งจะมา อัพคลิปนะลงในช่อง YouTube ของเธอนะคะ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การดูแลตัวเองนะคะ ในชีวิตประจำวันของเธอค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของเธอได้ค่ะ เรียกว่าวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างนะ เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า